เล่าเรื่องให้เป็นเรื่องในครั้งนี้ขอนำเสนอนิทานผีเรื่องแต่งงานกับผี โชค ยกมือขึ้นปลดเหงื่อที่หยดไหลอับใบหน้าด้วยความอ่อนล้าแต่มันก็ยังมีแสงไฟขับไล่ความมืดอยู่ทั้งที่ทุกคนต่างกับว่าขึ้นจากงานไปแล้ว
ลือนี่ขยันจริงๆเลยเนาะอาโชค
ชายร่างอ้วนผิวขาวนันตาชั้นเดียวเดินอ้อมมาด้านหลังและทักขึ้นทำให้โชคต้องหยุดงานและเงยหน้าขึ้นมาพลางก็ยิ้มให้แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรทำให้ชายร่างอ้วนนั้นชมต่อ
นี่นะ หากคนหนุ่มขยันขันแข็งแบบนี้ ว่าว่าลือเก็บเงินอย่างนี้ มีอย่างเดียวแน่นอนเลย
คนไทยเสื้อสายจีนเอ่ยขึ้นมาปรากฏรอยยิ้มที่มุมปากด้วยความพอใจเรื่องอะไรล่ะครับเถ้าแก่ โชคจึงถามกลับไปบ้าง
ก็เรื่องอะไรเล่าหากไม่ใช่เรื่องอยากจะมีสาวมานอนข้างๆไงนะ
พูดจบแล้วแก่เสงก็หัวเราะเปล่งชอบใจเพราะแกคงคิดว่าเดาไม่ผิดซึ่งนิสัยเถ้าแก่ชอบคนขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้นั่นมันนิสัยของคนจีนมาตั้งแต่บรรพชนและที่สำคัญเถ้าแก่นอกจากจะเก่งเรื่องการค้าการขายแล้วแกยังเก่งเรื่องการดูโหงวเฮ้งให้คนด้วย
แต่ลืออย่าเสียใจนะอาโชค
เสียใจเรื่องอะไรครับเถ้าแก่
อัวอยากจะเตือนเตือนลือไว้หน่อยหากจะเก็บเงินแต่งงานปีนี้แต่งก็แต่งแน่แต่ก็อยู่ได้ไม่นานหรอก
ผู้หญิงที่ลือรักน่ะชอบพออยู่อ๋อเถ้าแก่จะบอกกับฉันว่าเขาไม่ได้รักฉันใช่ไหม โชคไม่ใช่เรื่องดวงอะไรเลยรีบสวนคำพูดของเถ้าแก่เพื่อที่ไม่ให้เถ้าแก่พูดมากไปกว่านี้
หล่อนนะรักลือมากนะเว้ยคนที่มาเป็นพ่อตาแม่ยายลือคนนี้เขารักลือมากนะหวังฝากพี่ฝากใครแต่เขาก็คงผิดหวัง
อ้าวทำไมเถ้าแก่พูดอย่างนี้ล่ะโชคหยุดการใช้เคียงปาดปูนมองหน้าเถ้าแก่ด้วยความสนใจ
ก็เพราะมันมีหงตัวจริงเคียงคู่ลืออยู่นะสิไอ้หงตัวนี้ที่ลือมุ่งหวังอ่ะวาสนาเธอน้อยไปหน่อยเธอต้องปล่อยให้หงตัวจริงมาคู่มังกรอย่างลือไง
โอ้ยหงมังกรมังกืออะไรไอ้โชคมันคนบ้านนอกไม่รู้ดอกครับเถ้าแก่โชคพูดที่เล่นที่จริงซึ่งเถ้าแก่ก็เป็นนักบริหารชั้นเยี่ยมสร้างฐานะร่ำรวยมาด้วยความขยันขันแข็งตามแบบอย่างเตี่ยของแกนั่นแหละพูดถึงเรื่องสินทรัพย์ของเถ้าแก่ก็ว่ากันว่าหากลูกหลานแค่ใช้จ่ายหลักสิบชั่วอายุคนก็คงจะหมดยากถึงแกจะรวยแค่ไหนเถ้าแก่ก็ยังคงมีนิสัยเดิมๆนั่นก็คือมัธยัสถ์จนเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว กินน้อยใช้น้อยไม่รวยก็ไม่ใช่คนละก่อนใช้มักจะรอบคอบเสมอ
อาโชคเอ้ยอย่าเพิ่งโกรธอ้วเลย
โกรธเรื่องอะไรครับเถ้าแก่ แค่ให้ผมได้ทำงานมีเงินใช้มีงานพิเศษอีกต่างหากแบบนี้ผมก็ถือว่ามีบุญคุ้มกลาหัวไอ้โชคกันแล้วครับโชคไม่ใช่คนประจบสอพอแต่นั่นมันเป็นความจริง ที่เถ้าแก่มีเงินมากมายแต่ไม่จ้างช่างคนอื่น โชคเป็นลูกจ้างที่ขยันทำงานที่บริษัทมีฝีมือทางช่างปูน วันหยุดหรือวันว่าง โชคก็มาทำงานก่ออิฐโบกปูนทำรั้วกำแพงบ้านให้หากหนักหนาเกินไปพรุ่งนี้ไปทำงานประจำก็สายเฒ่าแก่ไม่เคยบ่นเคยว่าจะว่าได้ยังไงล่ะครับโชคไม่เคยมีประวัติอย่างที่ใครเขากลัวกันรั้วกำแพงกำลังจะเสร็จเพราะเอาเวลานอกงานมาทำโชคเคยเล่าให้ฟังว่าจะหาเงินไปแต่งสาวคนรักที่อยู่บ้านเกิดพอแต่งเสร็จแล้วอาจจะต้องออกจากงานหรือ อาจจะพาภรรยามาลงทำงานกับเฒ่าแก่ที่กรุงเทพก็เป็นไปได้ ตอนนั้นเฒ่าแก่สนับสนุนอย่างเต็มที่หลังจากเลิกงานในบริษัทโชคจะขับรถให้เฒ่าแก่มาส่งที่บ้านแล้วลงมือทำงานปูนของเขาต่อเป็นอย่างนี้มานานแล้วจนกำแพงจะเสร็จในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ในความขยันของโชคทำให้เฒ่าแก่เพิ่มค่าจ้างเข้าไปอีกถือว่าเป็นโบนัสพิเศษหรือไม่ก็ให้ในฐานะที่ส่งงานเร็วกว่ากำหนดแต่เนื่องจากโชคต้องนำเงินก้อนนี้ไปสู่ขอสาวที่ชื่อว่าแพรซึ่งเฒ่าแก่ก็เคยบอกว่าให้โชคพาสาวที่เขาจะแต่งงานด้วยมาให้แกดูหน่อยแต่ก็ไม่มีโอกาสสักทีหนึ่ง ตรงหลังแต่งนั่นแหละครับถึงจะได้เห็นกันแน่วันนี้เฒ่าแก่ก็พูดแปลกๆจนโชคเองก็อดคิดไม่ได้
ตามลักษณะนรลักษณ์หรืองงเฮของลือนี่นะอาโชคลือมีเมียมากกว่าสองคน หรืออย่างน้อยก็สองคนขึ้นไป
ไม่จริงหรอกครับเฒ่าแก่เพราะผมรักสงสารสีแพรมาก
ใช่สิตอนนี้ลือรักและสงสารเห็นใจแต่ลักษณะของลือบ่งบอกว่าลือจะมีเมียสองคนขึ้นไปหนึ่งในนั้นน่ะเมียลือไม่ใช่คน เฮียเฮีย
เฒ่าแก่สะดุดคำพูดอยู่แค่นั้นก็มีเสียงเรียกแทรกออกมาต้องหันขวับไปทางต้นเสียงเสียงคนอื่นเรียกไม่เท่าไหร่แต่นั่นมันเสียงของกิมเฮียงเมียคู่ทุกข์คู่ยากของเฒ่าแก่นั้นเกรงใจกว่าใคร ในขณะที่เฒ่าแก่หันควับไปนั้น โชคยิ้มให้ใบหน้าเปื้อนรอยขบขันอย่างเห็นได้ชัดและเขาคิดว่าเฒ่าแก่นั้นกลัวเมียมากขนาดนั้นเชียวหรือได้ยินแค่เสียงก็ลืมคำพูดที่จะพูดต่อแต่แล้วก็ก็คิดไปในทางที่ดีว่าที่แท้เฒ่าแก่เกรงใจผู้หญิงอีกคนต่างหาก เมื่อกิมเฮียบอกมา
โทรศัพท์อาหมวยมาจากอังกฤษน่ะ ฮ่อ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 อาหมวยของป้า
ทุกอย่าง ไม่มีการต่อเติมแต่งคำ เมื่อคนที่ต่อสายเข้ามาในบ้านเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของเฒ่าแก่ แกเดินเข้าบ้านแทบจะออกวิ่งไปด้วยซ้ำปล่อยให้โชคมองตามหลังแล้วก็ยิ้มไปพลาง เมื่อลงมือเก็บงานชิ้นสุดท้ายให้เสร็จโดยเขาคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เหลืออยู่อย่างเดียวนั่นคือทาสี ถ้าลงมือทำก็คงจะเสร็จในอาทิตย์หน้าคงจะพอดีกับงานนัดหมาย ว่าจะขึ้นไปที่บ้านเกิดจัดแจงให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอสีแพร แล้วก็แต่งงานกันเลยโดยไม่ต้องเสียเวลา โชคนั่งรถด้วยรอยยิ้มเมื่อเขาวาดภาพว่าสีแพรคงรอคอยการกลับไปทำตามสัญญาที่ว่ากันไว้เดือนสี่นี้จะให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอและขอแต่งงานในทันทีขอเวลาหาเงินสินสอด โชคจะไม่ทำให้สีแพรพ่อแม่เสียหน้าอย่างแน่นอนจะจัดงานให้ใหญ่มีแขกเหรื่อมาครบทุกคนเชิญทุกคนในหมู่บ้านมาเป็นสักขีพยาน ภาพในวันที่โชคไปล่ำลาสีแพรกับพ่อแม่ของหน่อนที่บ้านนั้นยังเห็นน้ำตาสีแพรไหลนองเต็มแก้ม สีแพรรักพี่โชคคนเดียว พี่ก็เหมือนกันสีแพรรอพี่นะ เป็นตายร้ายดียังไงสีแพรก็จะรอพี่โชคเกรงแต่พี่โชคจะมีผู้หญิงคนอื่น พี่ให้สัญญาจะอยู่กินดูแลสีแพรจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ชีวิตนี้นะชีวิตของสีแพรขอมีพี่โชคเป็นผัวแต่หากว่าสีแพรได้ตายไปขอดวงวิญญาณของสีแพรก็จะเป็นเมียของพี่ สองหนุ่มสาวสัญญาด้วยอะไร โชคเอื้อมมือไปโอบกอดสาวคนรักประทับรอยจูบมัดจำเป็นมั่นหมาย ก่อนที่สีแพรจะร้องไห้ออกมาดังประกาศความรักและยึดมั่นในสัญญา แม้ว่าพี่โชคจะไปคราวนี้หากมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากชีวิตสูญสลายดวงวิญญาณของสีแพร ก็จะขอเข้าร่วมพิธีแต่งงานกับพี่โชคเป็นเมียพี่โชคในชาตินี้ให้ได้ ชื่นใจโชคเหลือเกินโชคคิดถึงภาพแห่งความหลังที่ฝังตรึงในจิตของเขาแล้วก็ยิ้มออกไป สาดสายตามองไปข้างนอกที่รถแล่นผ่านไป รถทำไมถึงได้วิ่งช้าไม่ทันใจจริงๆหลังจากที่เฒ่าแก่บอกให้โชคกลับบ้านได้ ไม่ต้องทาสีกำแพงรั้วเพราะตอนนี้เฒ่าแก่ต้องเดินทางไปอังกฤษเพื่อไปเยี่ยมอาหมวยลูกสาวคนเดียวและเที่ยวที่นั่นสักพักก่อนกลับจึงอนุญาตให้โชคกลับบ้านนอกไปก่อนและให้พักร้อนไปเลยครึ่งเดือนแถมให้เวลาฮันนีมูนอีกด้วย โชคต้องขอขอบคุณเฒ่าแก่ ที่เมตตาแถมยังให้เงินพิเศษ ในการนำมาจัดงานในครั้งนี้ด้วย ซึ่งหากกลับถึงบ้านจัดผู้ใหญ่มาสู่ขอให้เรียบร้อยแล้ว ก็คงพาสีแพรมารู้จักกับเฒ่าแก่ หรือไม่ก็อาจจะมาปักหลักทำมาหากินในกรุงเทพเลยก็ได้ รถมันวิ่งอย่างช้าๆอย่างที่โชคคิดเพราะออกจากสถานีขนส่งมาตั้งแต่ตอนบ่ายโมงจนป่านนี้เข้าไปเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วก็จะขึ้นรถจากตัวจังหวัดเข้าหมู่บ้านอีกก็คงประมาณสองทุ่มกว่าเห็นจะได้ โชคจึงซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ มาฝากสีแพรหลายชุดรวมทั้งมาฝากตาปลั่งและยายเมียน อนาคตพ่อตาและแม่ยายของเขาด้วย นี่ยังไม่รวมของฝากพ่อแม่พี่น้องของเขาอีกเนื่องจากมาครั้งนี้ มีเงินเหลือพอที่จะหาซื้อสิ่งของที่ดีที่สุดสำหรับฝากคนที่บ้าน โชคคิดว่ามันดีเหมือนกัน เข้าหมู่บ้าน ตอนตะวันตกดิน จะได้สร้างความตื่นเต้นให้กับพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะสีแพร ที่บ้านของหล่อนปลูกไว้เป็นหลังแรกๆเขาจะลงแวะชมความสวยของสีแพรให้ชื่นใจก่อนที่เข้าบ้านตัวเอง รถโดยสารพามาหลายจังหวัดจนกระทั่งมาถึงสถานที่สุดท้ายอันเป็นบ้านเกิดของโชคโดยสวัสดิภาพโชคขนข้าวของสัมภาระออกมาจากรถ เพื่อจะหารถต่อเข้าหมู่บ้าน ไปไหนครับพี่คนขับรถรับจ้างก็ยื่นหน้าเข้ามาถามพลางโปรยยิ้มให้เขาอย่างมีความหวังเพราะคนที่มีสัมภาระขนาดนี้จะต้องเหมาเขาอย่างเดียวแต่ราคานั่นจะตกลงกันยังไงดี ไปบ้านห้วย
ฮะไปบ้านห้วย
คนขับรถรับจ้างตาเบิกโพง ทำเหมือนไม่สนใจและเดินเลี่ยงจากไป เอ้าทำไมล่ะคุณบ้านห้วยแค่นี้เอง โชคบ่นตามหลังอย่างหัวเสียแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะลานจอดรถมีรถเหมาอยู่มากมายก่อนที่เขาสอดสายตา มาหาลุงคนหนึ่ง สวัสดีครับลุง
เอ็งจะไปบ้านห้วยหรือ
ตาลุงซึ่งขับรถเหมาอีกคันหนึ่งถามขึ้นมา ครับ
ทำไมมามืดค่ำอย่างนี้ล่ะ
อ๋อผมมาจากกรุงเทพนะครับรถมันเสียเวลาว่าแต่ลุงเถอะผมจะเหมารถลุงไปส่งบ้านห้วยคิดเท่าไหร่ครับตาลุงมองหน้าโชคอย่างแปลกๆก่อนที่จะถามว่า
เอ็งเป็นคนบ้านห้วยใช่ไหม
ครับ
และไม่รู้หรือว่าบ้านห้วยทำไมคนเขาไม่อยากผ่านในยามพระอาทิตย์ตกดินแล้ว
ทำไมล่ะครับลุงโจรมันเยอะเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าหมายความว่าเอ็งอะไปอยู่กรุงเทพนานละสิ
อ๋อก็มาหลายปีอะครับ
ช่วงห้าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้กลับมาเยี่ยมบ้านไหมล่ะ
ไม่ได้มาเลยครับ โชคอธิบายทางขอร้องเขาแต่รับรองความปลอดภัยให้ลุงเองว่าไม่มีโจรปล้นแน่นอนเขาต้องรีบกลับบ้านเพราะจะจัดพิธีหมั้นและแต่งงานกับสาวคนรักอ้อนวอนกันอยู่นาน ลุงขับรถขอต่อรอง
เอาอย่างนี้ไหม ลุงจะให้เองอ่ะออกค่าจ้างรถอีกสองคันเพื่อไปเป็นเพื่อนทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับ
โอ้โห ทำไมเอากันถึงขนาดนั้นเลยใช่ครับโชคคิดถึงการเอารัดเอาเปรียบที่กรุงเทพเขามีกันตอนนี้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดในบ้านเกิดของเขาแล้วหรือ
ว่าไงไอ้หนุ่มค่าเหมาเราคิดคนละสองร้อยสามคันก็หกร้อย
เอางี้แล้วกันลุงผมให้ลุงคนเดียวเลยสี่ร้อย
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็เหตุผลเดิมมาสิ โชคถอนหายใจ ยังไม่ค่อยพอใจนักเพราะยังไม่แน่ใจว่า พวกเขาจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ที่มีการต่อรองอย่างนั้นเอาพวกไปเยอะๆถึงกลางทางจอดรถปล้นข้ามหมกป่า จะว่ายังไงดี
เอ็งกลัวข้าจะปล้นละสิ
ผู้ใดแทงใจดำโชคเข้าให้แต่ลุงคนนั้นก็มีเหตุผล
หากเองกลัว อย่างนั้นเองก็ไปที่ป้อมตำรวจ บอกเขาให้จดทะเบียนรถพวกข้าไว้ หากพรุ่งนี้เองตาย ก็โดนพวกข้าปล้น และฆ่าตาย พวกข้าก็จะโดนเป็นผู้ต้องสงสัย
เออแฮะเข้าท่าดี โชคคิดในใจ จึงตกลงว่าจ้างตามข้อตกลง แล้วขนสัมภาระทั้งหมดขึ้นรถคันที่ของลุงนั้น โดยมีอีกสองคันแล่นตามหลังมาติดๆ จะให้พวกขับรถเหมาจ้างในตัวเมือง ไม่กลัวได้ยังไงล่ะครับ ก็ในเมื่อสองข้างทางเต็มไปด้วยป่า เมื่อรถแล่นผ่านเข้ามาเรื่อยๆ และแล่นเข้าใกล้หมู่บ้านทุกที โชครู้สึกขนหัวลุกชูชันยังไม่มีเหตุผล มันเกิดขึ้นมาด้วยสาเหตุอะไรกัน สายตาของโชคมองไปข้างหน้า เรื่องความหวาดระแวง ว่าพวกคนขับรถจะคิดไม่ซื่อ ทิ้งไปได้เลย เพราะตอนนี้เข้าไปในเขตของหมู่บ้าน แต่ลุงคนขับรถด้านหน้าชะลอความเร็วลงทันที ดูเหมือนว่าจะค่อยๆขับช้าๆ เพื่อรอรถอีกสองคันตามมาให้ทัน
ไอ้หนุ่ม
แต่ลุงคนขับเอ่ยปากขึ้นมา ทั้งๆที่นั่งมาด้วยกัน มีอะไรครับลุง
ลุงขอส่งหน้าหมู่บ้านได้ไหมอ่ะ
หมายความว่ายังไงลุง
ไม่ขอเข้าหมู่บ้านของเองไง
อ้าวทำอย่างนี้ได้ไงลุง ผมเหมาต้องส่งถึงบันไดบ้านสิถึงจะจ่าย
ลุงชักไม่กล้าแล้วว่ะ
ทำไมครับ
ลุงพูดไม่ได้ ยิ่งรู้ว่าเองมาบ้านเพื่อนขอสาวแต่งงาน ข้าก็ไม่กล้าที่จะเล่าให้ฟังเลยว่ะ
แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องที่ขอสาวแต่งงานด้วยเหรอลุง
เออน่าข้าก็คิดทบทวนมาตลอดทางอ่ะเพิ่งคิดได้เมื่อสักครู่นี้เอง
โชครู้สึกตัวว่าคนขับรถทำตัวแปลกๆขึ้นทุกที เอาละเอาละไม่เป็นไรลุง ถ้าพวกลุงไม่ส่งผมถึงบ้าน ก็เอาแค่บ้านหลังแรกของหมู่บ้านก็ได้
ฮะ บ้านหลังแรกของหมู่บ้าน บ้านหลังที่ปลูกอยู่โดดเดี่ยวหลังเดียวนะ ไอ้ที่มีต้นฉำฉาล้อมรอบนั่นเหรอ
ครับลุง สีหน้าของลุงคนขับหน้าซีดทันตาเห็น เสียงหายใจถี่แรง ด้วยความตื่นเต้น เหงื่อไหลเป็นเม็ดข้าวโพดขึ้นมาเต็มหน้าถึงกับหันมาจ้องหน้าโชค
บ้านหลังนั่นด้วยเหรอ
ครับ
แต่ลุงไม่ขนข้าวของช่วยนะ จะจอดด้านนอกของตัวบ้าน
ข้อนั้นมันแง่อยู่แล้วล่ะครับ พอรถของพวกลุงอ่ะเข้าบ้านแพลำบาก จะกลับรถออกก็ยังลำบากเลย เพราะถนนมันแคบ สรุปว่าตกลงตามนั้น ลุงคนขับบึงรถไปถึงที่จอดข้างบ้าน หลังเดียวโดดเด่น ในหมู่บ้านนั้น ปกคลุมไปด้วยต้นฉำฉา มองออกไปมันอึมครึมประหลาด และสุนัขตัวหนึ่ง ก็วิ่งผ่านเข้ามาใกล้ๆ แล้วมันก็ต้องตกใจ แล้วก็โจนหายเข้าไปในป่าละเมาะข้างทาง โชคถอนหายใจเฮือกใหญ่ เหมือนปลดเปลื้องความหนักใจ และหายเหนื่อยเมื่อถึงหมู่บ้านแล้ว ควักเงินในกระเป๋าออกมาให้ลุงหกร้อย
ขอบใจมากนะไอ้หนุ่มแต่ลุงว่ายายไปบ้านหลังนั้นดีกว่า ไปบ้านพ่อแม่เองก่อนดีกว่ามั้ง
ไม่เป็นไรลุงบ้านนี้แหละที่ผมจะมาสู่ขอลูกสาว โชคพูดพลางยิ้มอย่างมีความสุขแต่ดวงตาของลุงนั้นกลับสะดุ้งผวาหล่นลานรีบขึ้นรถ
โชคดีไอ้หนุ่ม
เสียงรถที่รับจ้างมา ก็ผ่านออกไปแล้วเหลือแต่ความมืดสลัว แล้วเสียงสุนัขก็ส่งเสียงเห่าหอนดังขึ้นมาเป็นทอดจากที่ไกลเลื่อนเข้ามาใกล้ๆตัวโชคเองก็ขนหัวลุกยังไม่มีสาเหตุโชคก็ต้องสะดุ้งตกใจ แทบอุทานร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อนกป่าหากินกลางคืนสามสี่ตัวบินเฉี่ยวหัวของเขาไปนิดเดียวมันส่งเสียงร้องประสานพร้อมกับเสียงสุนัขที่หอนอย่างโหยหวนวังเวงบาดลึกในความรู้สึกและเมื่อหันกลับมาโชคก็แทบจะทิ้งสัมภาระทั้งหมดแล้วกระโดดเข้าไปหาเมื่อเห็นร่างของหญิงสาวอยู่ตรงหน้าเขา สีแพรเขาอุทานด้วยความดีใจทั้งสองโผล่เข้าหากัน หวังจะรัดกอดด้วยความรักและคิดถึงแต่ก็มีเสียงกระแอมดังขึ้นมา อ้าวพ่อกับแม่สวัสดีครับลุงปังกับป้าเมียนพ่อแม่ของสีแพรนั่นเองแต่สีแพรกลับไม่เคอะเขินมันโผล่เข้ากอดร่างของโชคทั้งที่ยังหอบหิ้วของพรุงพรังเต็มไปหมดน้ำตาของสีแพรไหลอาบแก้มสะอื้นเพราะความคิดถึงโชค ลุงปรังบอกป้าเมียนเดินออกกลับเข้ามาในบ้านโดยมีโชคกับสีแพรเดินตามมาอย่างติดๆก่อนที่จะเดินเข้าบ้านหลังเก่า แล้วโชคถึงกับผงะเมื่อจมูกของเขานั้นได้กลิ่นสาบสางลอยมาปะทะกันอย่างจังแทบจะอาเจียนออกมา ขึ้นเรือนเถอะพี่โชคยืนอยู่ตรงนั้นทำไมสีแพรถึงต้องถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาโชคเองก็หันมามองบรรยากาศรอบๆบ้านแล้วก็แปลกใจว่าทำไมมันถึงอึมครึมประหลาดแบบนี้ หรือเป็นเพราะสมองของโชคตื้อเกินที่จะรับอะไรได้เพราะเดินทางมาอย่างด่วนเปิดไฟสิผมมีของมาฝากกับพ่อกับแม่และสีแพรด้วยนะ โชควางข้าวของลงพร้อมร้องให้เปิดไฟเขาจะได้อวดของฝากที่เตรียมมาแต่ลุงกับป้าและสีแพรจะตื่นเต้นบ้างกับเย็นชาแล้วเสียงพูดของสีแพรก็ดังขึ้นมาจากในห้อง ไฟฟ้าดับจ้ะพี่โชค อ้าวทำไมบ้านหลังอื่นเขาใช้ได้ล่ะก็สายไฟที่ต่อมาจากบ้านหลังในมันขาดยังไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนเลย อ้าวแล้วอยู่กันยังไงล่ะอย่างนี้
ก็อยู่กันอย่างนี้นั่นแหละโชคเอ้ยอยู่แบบนี้มาหลายวันแล้วล่ะ
ป้าเมียเสริมบ้างก่อนที่ลุงปลั่งจะหันหน้าไปปรึกษากับเมียว่าจะทำยังไงดี โชครู้สึกสนใจเป็นอย่างมากและนี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะสองสามีภรรยา พูดขึ้นมาเกี่ยวกับการแต่งงานของเขากับสีแพร
ก็เรียกมันมาผูกแขนส่งก็หอคืนนี้เลย เราไม่มีเวลามากนักนะแม่อีแพร ไอ้โชคมันจะยอมเหรอ ถ้าพ่อแม่มันไม่รับรู้ ก็มันไม่ใช่การแต่งงานเป็นทางการนี่แต่งเป็นพิธี ส่วนรุ่งเช้าไอ้โชคมันจะว่ายังไงพ่อกับแม่มันก็ตกลงกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง หาสงสารไอ้แพรมัน เล่าไอ้โชคมานานอยากให้มันสมหวัง
สองสามีภรรยาปรึกษากันอยู่นาน โชคแปลกใจว่า มันมีพิธีแต่งจริงหรือแต่งปลอมด้วยหรือ เขาเคยได้ยินมาแต่ว่ามีพิธีเผาศพจริงหรือเผาหลอกเท่านั้น
เธอนาคืนนี้ข้ากับแม่อีหนูจะส่งเองกับนางแพรเข้าหอร่วมห้องกันเลยหากเองรังเกียจก็ไม่ว่ากัน
ผมไม่ว่าอยู่แล้ว แต่อยากจะไปบอกพ่อกับญาติพี่น้องของผมหน่อย
ไม่ต้องหรอกโชคเราจะทำกันแค่สี่คนเนี่ยแหละ หากเองชอบพอสีแพรขอให้เท่าแก่มาจัดพิธีสู่ขอกันอีกครั้งหนึ่งข้ากลัวว่าเองจะไม่กล้ามาขอจริงๆอะสิมาถึงตอนนั้น
โชคเข้าใจแล้วว่าหมายความว่ายังไง ดีเหมือนกันที่ลุงปรั่ง และป้าเหมียนให้โอกาสเรา เขาจะได้นอนพูดคุยอะไรต่ออะไร ให้สีแพรได้ฟัง จะได้อยู่ด้วยกันอย่างสมความคิดถึง โชคเปิดกระเป๋านำของฝากสำหรับลุงปรั่งและป้าเหมียนออกมา
สิ่งของที่ฝากคืนนี้เองมอบให้พวกข้าก็ถือว่าเป็นสินสอดขอบใจที่เองรักและมั่นคงต่อลูกสาวของข้า
ลุงปรังเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงจริงใจแต่มันออกมาแทบจะแห้งไปนิดเดียว แต่ก็เป็นน้ำเสียงของลุงปรั่งที่กล่าวออกมาด้วยความพอใจ
ส่วนของฝากสีแพรเองนำเข้าไปให้ในห้องมันเลยข้าขอมอบให้เองดูแลเท่าที่มันอำนวย
โชคเอง ก็แทบตั้งตัวไม่ติดไม่คิดว่ามันจะง่ายได้ขนาดนี้แต่ก็เข้าใจว่า มันเป็นการแต่งงานเฉพาะหน้า งานแต่งใหญ่เขาต้องทำอย่างแน่นอนเพื่อประกาศให้คนทั่วตำบลได้รู้ว่าเขาให้เกียรติพ่อและแม่ของสีแพรที่จะมาเป็นภรรยาของเขา เมื่อโชคเข้ามาในห้อง ร่างของสีแพรก็นั่งอยู่บนเตียง แล้วสีแพรก็เชิญให้โชคให้มานั่งใกล้ๆเธอ แต่ ก็มีเสียงสะอื้นลึกๆดังออกมาจากการร้องไห้ สีแพร ร้องไห้ทำไมหรือโชคลูบผมเธอและพางปลอบใจ พี่กลับมาทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้แล้วไงหยุดร้องไห้เถอะ ต่อจากนี้ไป ความตายเท่านั้นที่มันจะพากไอ้โชคไปจากสีแพรไปได้เมื่อจบประโยคเสียงร่ำไห้ปริ่มจะขาดใจตายของสีแพรก็ยิ่งดังขึ้นกว่าเดิม เสียดายนะที่คืนนี้ไฟดับไม่เช่นนั้นไอ้โชคจะได้ดูเทพธิดาสวมใส่ชุดงามของพี่ที่อุตส่าห์ซื้อมาฝากอ่ะรับไปสิจ๊ะสีแพรรับไปกอดไว้เสียงร่ำไห้ยังครวญครางออกมาจากปากของสาวคนรัก พี่โชคขา เสื้อผ้าชุดนี้สวยเหลือเกิน แต่บุญวาสนา ของแพร จะได้ใส่ให้ใครเขาดูบ้าง ก็ไม่รู้ เอ้าทำไมล่ะ เอางี้สิแพรเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวเดิมแล้วใส่ตัวนี้ให้พี่ดูตอนนี้ก็ได้ ดูมันทั้งมืดๆอย่างนี้แหละ โชคหันไปบอกกับสีแพร แล้วโชคก็หันหน้าเข้าฝาบ้านเพราะคิดว่าสีแพรจะเปลี่ยนชุดโชคไม่เคยคิดชิงสุกก่อนหามแต่ต้องทำตามประเพณี หันไปดูได้หรือยังจ้าสีแพร แล้วแต่พี่โชคเลยสิจ้า จากเสียงร่ำไห้เมื่อสักครู่นี้ กลับกลายมีน้ำเสียงที่น่าชื่นใจหน่อย โชคก็หันไปมองอย่างช้าๆแล้วต้องตกตะลึงกับสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน จะมาปรากฏอยู่ต่อหน้าเขา ลมโชยพัดเข้ามา ร่างกายหนาวเย็นแต่ในดวงอุราของสองหนุ่มสาว กับร้อนรน ทุกอย่างผ่านไปครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนกับความอิ่มในรสแห่งรักนี้ไม่เต็มสักทีหนึ่ง โชคเสนอ มีหรือสีแพ้จะไม่สนอง จนกระทั่งเวลามันก้าวไปยามดึกดื่น เสียงสุนัขหอนออกมารับมาเป็นช่วงๆ แต่น่าเสียดาย ฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูกาลแห่งการผสมพันธุ์ของสัตว์ประเภทนี้ พี่จะจัดการให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอสีแพรให้เร็วที่สุด อย่าพูดเรื่องสู่ขอเลยพี่โชค คืนนี้ สีแพรได้ชื่อว่าแต่งงานกับพี่โชค ได้เป็นเมียพี่โชค สีแพรก็หมดห่วงแล้ว ส่วนวันพรุ่งนี้ หรือวันมะรืน ปล่อยมันเป็นเรื่องของอนาคตเถอะ พี่โชค พี่โชคเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว นอนซะเถอะ หากอยากจะให้สีแพ้คนนี้ ของพี่มีเสื้อผ้าใส่ พรุ่งนี้จะได้รู้เองว่า จะทำยังไง นอนให้หลับเถอะนะ พี่โชค ผัวคนดีของสีแพร โชค ตื่นลืมตาขึ้นมา พันเขาต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อคืนนี้ เขานอนอยู่กับสีแพร ลุงปังเป็นคนทำพิธีแต่งงานให้ เมื่อคืนนี้ รักกับหล่อนจนสีแพรเรียกเขาว่าสามี แต่ตอนนี้ เตียงที่ปูผ้าไว้ด้วยผ้าสะอาดทำไมมันถึงเก่าค่ำคลึกในห้องมีแต่กลิ่นอับเหมือนขาดคนดูแลมาหลายวัน ฝุ่นเกาะทั้งที่นอนหมอนใบสวย และบัดนี้ก็เจอแต่ฝุ่นละอองกระจายฟุ้งหรือว่า สีแพรไม่กล้าเปิดไฟเพราะเมื่อคืนเกรงว่าจะเห็นสภาพบ้านรก เชิกเดินงวงเงียออกมาจากห้อง มองไปที่นอกฉานเห็นมีแต่ใบฉำฉาแห้งปลิวว่อนไปหมดมีเสื้อผ้าชุดใหม่ที่เขาดึงออกมามอบให้กับลุงปลั่งและป้าเมียนวางกองผสมอยู่บนเศษไม้ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น บ้านทั้งหลังมันวังเวงเงียบงัน รกรุงรังเหมือนคนไม่เอาใจใส่มาหลายอาทิตย์แล้ว ไม่มีวี่แววคนในบ้านเลยแม้แต่สีแพร แล้วโชคก็มองเห็นกระเป๋าของเขาถูกทิ้งวางกลางดินเขาจำได้ว่าระหว่างที่เดินมาหาเขาทำมันหลุดมือสีแพรหยิบมันขึ้นมา และช่วยถือเข้าไปในบ้าน ทำอะไรวะไอ้ที่โชคเขาเงยหน้าขึ้นมาพร้อมประนมมือไหว้ตามหาสีแพรนะครับหลวงพ่อเจอกันแล้วเมื่อคืนไม่ใช่หรือเอ้าหลวงพ่อรู้ได้ยังไงครับพระภิกษุชราทอดสายตาพองงาม ถ้าพิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ขอรับเออดีพวกเขาจะได้หมดห่วงไปจากที่นี่สักทีหมดเวรหมดกรรมกันสักที ขอให้ไปสู่สุคติเถอะนะโยมปรัง โยมเมียนและนางสีแพร บทห่วงคราวนี้คงไม่มาหลอกหลอนใครให้เดือดร้อนอีก โชคแทบบ้าตาย เมื่อหลวงพ่อไม่ได้ตอบแต่บอกให้ทำใจให้หนักแน่น อย่าคิดอะไรสั้นๆทำอะไรควรมีสติไตร่ตรองไว้ ก่อนที่หลวงพ่อจะทิ้งท้ายมาบอกว่ามันเป็นเรื่องของชาวบ้าน ไม่ใช่กิจของสงฆ์อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวคนรักเมื่อโชคกลับไปถึงบ้านของตัวเองความจริงก็กระจ่างโชคกลับมาถึงบ้านยังไม่ทันอ้าปากเล่าอะไรให้ญาติฟัง ญาติพี่น้องของโชคก็ออกมาแสดงความเสียใจ มันมีคำพูดที่เสียดแทงเจ็บปวดที่สุดของโชคเมื่อเล่าว่าสีแพรมันถูกพวกโจรต่างถิ่นบุกปล้นลุงปรางกับป้าเมียนถูกโจรฆ่าตาย แม่ของโชคเล่าให้ฟังว่าก่อนในวันที่โจรมาปล้นฆ่านั้นสีแพรไปซื้อที่นอนมาใหม่ ยังพูดกับพ่อแม่ว่าที่นอนใหม่นี้จะไว้ปูไว้คอยโชคจะไม่ให้ใครมานอนเด็ดขาด น้ำตาของลูกผู้ชายหลั่งไหลอาบแก้มลืมอายโชคตัดสินใจนำเสื้อผ้าทั้งหมดไปถวายวัดอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณทั้งสามดวง และเล่าความจริงว่าสีแพรกับเขานั้นเป็นสามีภรรยากันแล้วพอถามว่าเป็นวันไหน ก็บอกว่าเป็นวันที่เขากลับมาถึงบ้านวันแรก ดังนั้นเขาจึงได้ชื่อว่าเป็นพ่อม่าย แม้จะได้แต่งงานกับผีก็ตาม จบบริบูรณ์ และนี่คือนิทานเรื่องแต่งงานกับผี ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืม กด subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ